มาครับก่อนที่เราจะไปบอกสถาปนิกเรื่องการทำฟาร์มเห็ดนะครับก็เดี๋ยวเรามาแลกของเก่าเลยดีกว่านะครับไม่รู้ว่าใช่ของเก่าหรือเปล่านะแต่น่าจะ เก่าสำหรับคนอื่นนะครับแต่ใหม่สำหรับเรานี่ครับโทรศัพท์ใหม่นะครับก็คือ ผมเพิ่งไปค้นมาจากถังขยะนะครับระหว่างที่แบบเดินไปเดินมา ก็ได้มา2เครื่องครับ หนำๆโอ้โห ได้มา80ตอนนี้ต้องไปซื้ออาหารเพราะว่า ผมคุยหาอาหารไม่เจอนะครับเจอแต่โทรศัพท์แล้วก็ขวดเปล่านะฮะประมาณนั้นก็ หาตังค์ไปซื้อข้าวดีกว่าครับ อันนี้ก็เจอนี่ครับเข็มที่ฉีดปุ๊บก็จะเปลี่ยนโรคให้คุณทันที นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปซื้ออาหารแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปบอกสถาปนิกนะว่าทุกอย่างพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องเริ่มทำฟาร์มเห็ดกันนะฮะ ก็ มีอะไรซื้อบ้างโอเคเดี๋ยวซื้อข้าวก่อน ข้าวหายากนะฮะโดยจะเอาอะไรดี ยกข้าวสาลีโปรตีน ปลาซาดีนหรือเปล่าฮะ อันไหนแพง อันไหนแพงอันนั้นเนี่ยจะ มันจะกินดีนะครับแบบรับประทานดีอะ น้ำผลไม้อันนี้น้ำพอจะหาได้อยู่นะครับโอเคเอาปลาซาดีนแล้วกัน โอเคน่าจะเพิ่มเยอะ เอามาสัก2 โลครับ <laughs> 2 ปองพอแล้วก็น้ำผลไม้เพิ่มครับ โอเค ชดเลยตัวนี้ หลอดอาหารเรามันเลย50ลงไปแล้ว เนื้อปลาอันชุ่มฉ่ำครับ ไม่รู้ว่าคาเซียนี่จะหิวด้วยเปล่านะแต่ถ้าแบบเขาหิวเดี๋ยวค่อยให้แล้วกันเพราะว่า <laughs> อาหารมันจำเป็นนะฮะ ไม่ได้หวงหรอกนะแต่แบบ มันก็อย่างว่าแหละนี้ โอเคฝากไว้นี้ก่อนนะครับพวกรังเบียร์อะไรนู่นนี่นั่น เอาละสถาปนิกเรามีเรื่องจะคุยกันต่อ
How are you planning to waste my price?
ทุกอย่างพร้อมแล้ว มา
Hard to believe you managed.
แทบจะไม่เชื่อว่านายทำได้นะแต่ก็เถอะ ถามโอจีขอทานเรื่อง เส้นใยเห็ด ยังไม่ทำลงเห็ดเลยแล้วถามเรื่องเส้นใยเหรอ <laughs> สวัสดีโอจี ทุกอย่างพร้อมแล้วเกือบแล้ว แล้วไมซีเลียมคืออะไร ไมซีเลียมนี่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะนอกนั้นว่านายไม่เคยมีไมซีเลียมเสกไม่ได้หรอกโชคดีที่ฉันเพิ่ง เบาะแสว่าจะหาได้ที่ไหนไม่ไกลจากที่นี่ จะหาพวกเขาได้ยังไงครับ ถือไว้นี่เอาให้คาเซียดมแล้วก็ โอเคถึงเวลาล่าแล้วหรือ เดี๋ยวฉันกลับมานะโอเคครับอะไรอีกเนี่ย <laughs> ผ้าอีกแล้วนะ เดี๋ยวเราไปนึงฮะ ผมว่านะมันต้องได้เตรียมตัวว่ะ ไม้นี้น่าจะพออยู่นะ โอเคมีของกินอยู่ครับเผื่อจะได้รีเลือดผมว่ามันต้องแบบไปหากับใครบางคนแน่นอน อะ ขโมยโอ้โหขโมยครับ ขโมยไป คาเซียลุยโลดดมไป ไม้เบสบอลเดียวก็เหลือๆครับ ไปเพื่อน จัดการยามเพราะโอ้โห <laughs> 3 คนเลย <laughs> สวยแล้วตู อันเดียวนี้น่าจะไหวครับบล็อกโอเค เอ้ยไม่ค่อยได้ใช้นะครับเฮ้ยคราวนี้เรามาฝั่งนี้บ้างแล้วครับเดี๋ยวเจอคนมา สวัสดีครับ เดี๋ยวขอตังค์นิดนึง เฮ้ยให้ด้วยครับ 1.9 แล้วคาเซียตูไปไหนแล้วนะเปิดแป๊บเดียว วิ่งซะเร็วเลย เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> อย่าบอกนะไอ้พวกนี้ โอ้โห มันอยู่ท้ายรถบรรทุกใช่ไหมมา 1-1 ไม่ว่าครับมาดิพี่ เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหให้คาเซียช่วยดีกว่า คาเซียสตันแล้วเราก็ มา ต่อยมา คาเซียช่วยหน่อย ช่วยหน่อย เอ้ยลืมไปว่า stamina เฮ้ยเอาเดี๋ยว ล่วงหนึ่งครับไอ้นี่มัน ไอ้อุ้ยอย่าไปทำคาเซียตูโอ้ย ไอ้เค เรื่องรถโคตรเยอะเลย <laughs> ไม่ drop อะไรบ้างเลยพวกนี้นี่แบบ ไร้ประโยชน์จริงๆนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวคาเซียช่วยด้วย ให้คาเซียสเอ้ยไอ้นี่มีมีด เดี๋ยวหลบนี่ก่อนหลบนี่โอ้โหเกือบโดนเว้ย คาเซีย stun มัน stun มันเร็ว โอ้มีดมันแทงถูกหรือเปล่าเนี่ย อ้าวเรียบร้อยครับ stun เอ้ยอย่าไปยุ่งกับมาตู้ เฮ้ย นี่เอาดิเฮ้ยระแวงอยู่ เอาดิ 2-1 อ่ะ 2-1 ล่วงไปครับเอามีดมา เก็บไม่ได้เหรอ <laughs> นี่ครับเส้นใยใช่ไหม โอเค ใยเพาะเห็ดครับ น่าจะไม่มีใครอยู่แล้วขอรื้อของได้ไหม โหเดี๋ยวคาเซียลดไปครึ่งเลยวู้อาหาร เฮ้ยโมหมิงครับแล้วก็โอ้โหมีของตรงนี้ด้วย แต่ประเด็นคือของใหญ่ๆอ่ะมันใส่ไอ้ลังไม่ได้อะไรอย่างนั้น ขโมยมา โอเค หยิบมาโลด พร้อมแล้วครับแจ้งสถาปนิกว่าคุณได้เส้นใยเรียบร้อยแล้วแล้วก็ งั้นอุตส่าห์มาแบบนี้แล้วขอหิ้วไปสักถังหนึ่ง เอาไว้ถังนี่เสล็กฮะ ถังเหล็กครับมัน มีราคากว่าไอ้ไม้อีกไปหิ้วกลับ เอ้าเฮ้ยเอาทำไมถังนี้มาลงได้วะเนี่ย <laughs> บางทีก็ลงได้บางทีก็ลงไม่ได้นะฮะ
How are you planning to waste?
ฉันไม่มีไมซีเรียมคืออะไรก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ
Finally,
ในที่สุดตอนนี้ก็ถึง ขั้นตอนสุดท้ายของการเพาะ
last stage of the work.
แล้วนายต้องสร้างชั้นวาง
You need to build a special rack for pots in the den and place the pots on the shelf.
กระถาง พิเศษ ในสลัม กระถางวางบนชั้นบนจากนั้น
Once that's done, put the mycelium in the pots and water them.
ก็ ใส่ไมซีเรียมลงไป แล้วรดน้ำ ใช้ บัวรดน้ำที่ซื้อจาก
You can use a watering can you can buy from a scrap dealer.
พ่อค้าเศษโลหะได้นะ สร้างเสร็จแล้วก็แค่รอ ดูไม่ยากนะฮะโอเค
Yeah, but
ใช่แต่นายยังคงต้องทำ
you just do everything step by step.
พังได้อยู่ดี ทำขั้นตอนต่อไปแล้วก็จะโอเคนะฮะ แล้วต่อไปยังไงต่อ
When you grow your first mushroom,
เพราะเห็ดดอกแรกโตเอาไปให้ OG
take it to OG. You definitely want to run a quality check.
เขา ต้องการอยาก ตรวจสุขภาพแน่นอน เอาละได้เวลาเพาะเห็ดแบบแท้ๆเลยฮะ สร้างกระถางแล้วก็สร้างตู้ชั้นวาง ต้องถามสถาปนิกด้วยใช่ไหม โอเคต้องถามมาก่อนครับ
How are you planning?
เฟอร์นิเจอร์น่าจะเกี่ยวกับเขานะครับ
Fine, whatever.
ได้มา ชั้นวางมีหีบเหล็กอันนี้กระถางแล้วก็ชั้นวางเห็ดครับ ใช้อะไรกระถางใช้ไม้หนึ่ง โอ้โหเศษเหล็ก5แล้วก็ขยะอิเล็กทรอนิกส์อีก ตึงๆครับ เศษเหล็กโอ้โหทุกอย่างเลยนี่หว่า ไปได้เวลาออกล่าของครับ ฮ่า ก็เดี๋ยวคาเซียคุยนี่ก่อน คุยนี่ไป อันนี้เรามีเศษเหล็กแล้วครับ1ชิ้น ที่ไปออกมาจากตรงนู้น แล้วก็อันนี้ เฮ้ยอันนี้ไม่ได้เฮ้ย เศษไม้เหรอ มันมีรังที่แบบไอ้นี้ป่ะแป๊บนึงขอไปคุยกับสถาปนิกก่อนเผื่อมีแบบ ของที่มันใช้แบบ
How are you planning to?
ได้เยอะกว่านี้ฮะแบบแบกของอะ
Fine, whatever.
มีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่ามีเก้าอี้ มีตะกร้าอันนี้ไม่รู้ว่าตะกร้าใช้อะไร บางทีคงสงสัยว่า ทำไปทำไม ตะกร้าอะไรเนี่ย ตะกร้าในการคราฟ ไม่รู้อ่ะชั้นวางหนังสือ คมอันนี้เป็นของตกแต่งเฉยๆนะฮะ ตู้ลิ้นชักดอกไม้เฟอร์นิเจอร์ทั้งนั้นครับ โอเคน่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมละ ได้อะไรคาเซียเอ้ยได้เหล็ก พอดีครับ นี่ยัดไปแล้วก็หิ้วไป ไม้ เดี๋ยว คุยนี้ต่อครับ เพราะผมจะแบกนี้ไปก่อนให้คาเซียคุยตรงนี้ไป แล้วก็นี่ครับไม้ เราไม้จากตรงนี้ได้ งานถนัดเลยแท้ๆไม่รู้ว่ายัดได้หรือเปล่าเนี่ย ยัดได้หรือเปล่า โอ้ยยัดไม่ได้หรอ โอ้โห โคตรเสียดาย <laughs> คือจะบอกว่ามันจะแบกไปถ้าแบกไปแผ่นเดียวมันก็ยังไงยังไงอยู่นะฮะมันเลื่อยต่อได้ไหม ไม่ได้ดิ ไม่ทิ้งไม่เก็บ เฮ้ยแบกลงนี้ไม่ได้จริงอะ คาเซียช่วยหน่อยดิ ทุกอย่างเอาไม้แผ่นนี้ไปอะ มันส่วนมากใช้แค่เหล็กครับโอเค เฮ้ยถังแก๊สอีกหนึ่งอันโอเคยัดไปนี่ครับตรงเนี้ย ที่ประจำในการฟาร์มเหล็ก ฟาร์มทุกอย่าง ยาวเลยฮะ เยอะเลย เฮ้ยกดโยนใส่ก็ได้นี่ นี่ก็มีไม้ด้วยครับ มีอะไรหรือเปล่าฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่ครับ ถังแก๊สหนึ่งถัง เฮ้ยโอ้ถังไม้เหรอ หิเคโคตรเยอะ แป๊บนึงฮะมันจะมีขยะอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้อยู่หนึ่งชิ้น นี่ แล้วก็น่าจะต้องมาฟาร์มอีกหนึ่งครั้ง หรือไม่ก็ไปหาที่อื่นอ่ะ โอ้เยอะเลยครับ นี่ตัวนี้ก็ได้เศษไม้มาอีก อ่ะเอาเต็มแล้วเหรอ เฮ้ยเต็มแท้ <laughs> แป๊บนึงนะคือผมเอาวางบนนี้ได้ไหม แล้วก็กดหยิบออกมา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโอ้โหเดี๋ยว เอ้า เย็ดเคมันย่อยไอ้ตะกร้านั้นไปด้วย <laughs> โอ้โหต้องซื้อตะกร้าใหม่เหรอเนี่ย ผมก็นึกว่ามันไม่ใช่ของย่อยอะไรก็สุดท้ายมันเป็นของย่อยเหรอ บรรลัยเลยครับ เล่นพี่เลน ตอนแรกกะจะแบบวางไว้บนนั้นแล้วก็กดหยิบออกมาให้มันหล่นลงไงเดี๋ยวได้ไม่ใช่ฮะไปพร้อมกันหมดเลย สวยเลย เอานี้ไม่ลง โอ้กระจัดกระจายครับ โอเคน่าจะหมดแล้วครับ เฮ้ยอันนี้อ้าวเศษไม้อะเนี่ย มาจากไหนไม่รู้ครับน่าจะวางอยู่แถวนี้ เฮ้ย เอ้าเดี๋ยวนี้มีเศษของครับ เดินดีๆอาจจะมีของให้ก็ได้นะเนี่ย เดี๋ยวต้องสุ่มดูครับต้องสุ่มดู คาเซียเจอของหรือเปล่าเจอของดีไหม อันนี้แผ่นไม้โอเคไม่ได้ครับ ไม่น่าจะมีหรือเปล่า แถวนี้อ่ะ สวัสดีครับมีใครอยู่เปล่า มีขยะให้คุย เฮ้ยนี่ไงครับแล้วก็โอ้โหโน้ตบุ๊กใช่ไหมนี่ เอาว่ะขยะอิเล็กทรอนิกส์1ชิ้นครับ โอ้โหเจอของดีถ้าเดินไปเดินมาเนี่ย ตรงนี้มีไหมโอเคนี่ครับได้ขยะอิเล็กทรอนิกส์มา1ชิ้นก็ถือว่าคุ้มนะเดินไปเมื่อกี้ ล่วงไปครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องไปซื้อตะกร้าคืนก่อน <laughs>
What would you like to
ตะกร้าเหล็กโอ้โห20เลย มาครับเอาไว้เก็บของ <laughs> เมื่อกี้ไปย่อยหมดเลย โอ้7ชิ้นครับขยะอิเล็กทรอนิกส์อีก3ชิ้น ไม้3นี่ ไม่น่าจะพอนะฮะ เพราะว่าอาจจะต้องทำกระถางสัก 3-4 กระถาง เพราะว่าเราจะเพาะกันยาวๆเลย ตอนนี้อุปกรณ์ก็ครบแล้วฮะเหลือแค่ไอ้บัวรดน้ำ ที่เราต้องซื้อ นี่ครับ บัวรดน้ำจบปลูกแค่เห็ด
And whatever.
ชั้นวางอันนี้ครับ มาหนึ่งก่อน เดี๋ยวช่องเก็บของพอหรือเปล่า <laughs> เอาทีละอันครับ นี่ครับโอ้โหโรงเพาะปลูก นี่เลยครับ โอ้แล้วมีไฟ แบบสังเคราะห์ด้วยใช่ไหมเนี่ย สังเคราะห์แสงครับ เย็ดเคเดี๋ยวนะผมน่าจะไว้ฝั่งนี้ <laughs> แบบมันแบบปิดๆนิดนึง มันย้ายได้หรือเปล่าเนี่ย หรือว่าวางแล้ววางเลยถ้าค้อนทุบนี่ ผมไม่กล้าเสี่ยงว่ะ โอเคเอาไว้ก่อนครับ ขอน้ำมาซดสักนิดนึง เติมพลังนะครับเช้า นี่แล้วก็ขอเบียร์มา <laughs> ซดเบียร์ก่อน เช้าครับปลุกพลัง แล้วก็มันมีช่องว่าง ประมาณ3ช่องเอามา3 กระถางก่อน นี่ โอ้โห โอ้ <laughs> ตาลายเนี่ย มัน วางได้กี่อันนะ ตรงนี้ แถวละ2ได้ปะผมกลัวมันย้ายไม่ได้อะก็ ไว้ก่อนครับ เฮ้ยได้ตรงนี้ได้ ผมบอกเลยว่าไม่แนะนำ กินเบียร์แล้วก็ทำงานนะเพราะว่า วางอะไรแทบจะไม่ถูกเลย อะประกอบ ตู้ชั้นวางเดี๋ยวนะ ประกอบแล้วนี่ คือ ตู้ประกอบยังไง อ๋อมีไฟใช่ไหม หรือเปล่าแป๊บนึง อันนี้สายอะไรอ่ะ เขาบอกประกอบตู้ชั้นวางตู้ประกอบยังไง อ๋อวางไมซีเลียมโอเคน่าจะต้องวางเชื้อเห็ดครับ หรือเปล่า <laughs> หรือไม่แต่ตอนนี้
How are you planning?
กระถางมัน น้อยนิดขอเพิ่มอีกสักหนึ่ง
Fine, whatever.
ซื้อถูกอันใช่ไหม โอเค อ้าวอันนี้วางไม่ได้ <laughs> โอ้โห มันย้ายได้ไหมอ่ะ โอ้โหช่างเถอะนะครับ วางไปแล้วก็นี่ครับ ผมจะออกยังไง กด E เพื่อเก็บโอเค1ถุง เรียบร้อยครับ หยิบมา นี่3ถุง4ถุง แล้วก็ต้องการน้ำ มีแค่บัวเรามี มันไม่มีทางออกใกล้กว่านี้เหรอเนี่ย ทำไมให้ตูเดินไกลจัง ทุบผนังตรงนี้ออกนะ <laughs> ขอใช้น้ำหน่อยครับ เต็มนะโอ้โหเต็มปือ เอาแล้วไอ้ประกอบไอ้ชั้นวางนี่คือยังไงเนี่ย นี่ยังไม่ประกอบเหรอ อุ้ย <laughs> หนึ่งกระถางลดนานขนาดนั้นเลยเนี่ย โอเค1บัวได้4กระถางนะครับประมาณนั้น แล้วก็เดี๋ยวเก็บกระถางไว้นี้ก่อนมันจะรกเกินไปครับ แล้วก็ขวานยังไม่ได้ใช้อ่ะ ไม้เบสบอล โอเคพวกนี้เผื่อไปขายครับ อ้าวทำไม quest ผมยังไม่จบอ่ะไอประกอบ ตู้มีชั้นวาง ผมจะประกอบยังไงประเด็น ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะทำไม quest มันถึงไม่เสร็จนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้ก็คือไปย่อยของมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะไปลองทำ ใหม่ดูนะครับแล้วก็ตัวนี้ มันมีไอ้สายยางส่วนที่ตัดขาดแล้วเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไปต่อหรือเปล่านะครับ ใช้ยืมน้ำมันจากรถที่จอดอยู่โอ้ ดูดน้ำมันใช่ไหม หรือว่าภายภาคหน้าเราจะมีรถขี่นะครับก็นี้มันมีน้ำมันแกลลอนน้ำมันอะ เฮ้ยน่าสนใจนะครับ ใช้น้ำมันหรือดีเซล เอาไปทำอะไรอะ อ่ะโอเคเดี๋ยวไว้ก่อน ตอนแรกผมสายยางนี้ก็นึกว่าจะเอาแบบ ไปต่อเข้ากับไอ้ตัวปั๊มน้ำอ่ะแล้วก็เอาลากเข้ามาใส่ในสลัมเรานะครับเพื่อจะใช้น้ำแทนบัวรดน้ำนะเพราะว่าบัวรดน้ำหนึ่งอันนี้มันใช้ รดได้แค่4กระถางผมขี้เกียจเดินเข้าเดินออกมันไกลจัดๆเลยนะครับ มาเดี๋ยวลองมาทำใหม่ดูว่าจะ
How are you planning?
เคลียร์เสร็จหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเคลียร์ไอ้ตัวชั้นล่างเสร็จ ไอ้กระถางไม่เสร็จ <laughs>
Fine, whatever.
เอาอะไรที่มันแน่นอนกว่านี้สิ ฮะ เดี๋ยวมันไม่เสร็จอะ ยังไงวะเนี่ย คือตูต้องเอาไปประกอบกับอะไร หรือว่าต้องวางไว้ฝั่งนี้ป่ะ วางไว้กลางๆดิ อ้าวโอเค <laughs> โอ้โหเสร็จแล้วฮะ ปลูกเห็ดดอกแรกดอกแรกบ้าอะไรนี่ตูปลูกจนจะแบบมันจะโตแล้วเนี่ย ต้องการน้ำอีกก่อนนะ เฮ้ย เอ้า เห็ดหายไปไหนเนี่ย ชิบหายแล้วฮะ โอ้โห <laughs> quest quest กูเสร็จยากหรือว่าผมต้องไปตามเอาที่เดิมหรือเปล่า ปลูกเห็ดดอกแรก สรุปว่า quest ไม่เสร็จสักอัน ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเผื่อเห็ดมันโตเราอาจจะเอาเชื้อมาปลูกเพิ่มก็ได้นะครับ อันนี้รอก่อนรอแป๊บนึงไอ้ quest นี้ งั้นเดี๋ยวผมลองเดินไปตรงนู้นนะเผื่อ เขาจะเอาไอ้เชื้อเห็ดมาส่งกันอีก รดน้ำก่อน อันนี้ไม่โตเท่าเพื่อนนะโอ้โหเห็ดสีดำโคตรน่ากลัวว่ะ กินแล้วอาจจะมีพลังไง โอเครอโต แล้วก็อันนี้มันยังไงอะเนี่ย ว่างเปล่าครับ ลังใส่เห็ดอันว่างเปล่า อันนี้ก็ไม่มีอะไร เอาล่ะงั้นเดี๋ยวผมพาคาเซียไปดูไอ้ตรงนู้นดีกว่า เผื่อมีเพิ่มฮะ ก่อนจะไปเดี๋ยวแวะเติมน้ำก่อน เต็มปือไปคาเซีย เราไปดูตรงนู้นกัน อ้าวไม่มีครับ <laughs> น่าจะมีแค่รอบเดียว โอ้โหเสียฟอร์มเลยอุตส่าห์แบบ เดินมาแล้ว เฮ้ยแต่ก็โอ้โหเหล็กกับไม้เยอะครับ แต่เสียดายไม่เอาลังมาเลยดิ เอาละอันนี้ก็คือแบบวางให้มันสวยงามเฉยไม่วางให้มันแบบปลูกได้เยอะนะฮะเพราะว่ายังไงยังไงเราก็อาจจะไม่ค่อยได้ปลูกเพราะว่าผม ชักจะขี้เกียจนะฮะ สรุปไอเห็ดเราปลูกได้แค่นี้เนี่ย เฮ้ยพร้อมเก็บแล้วครับ เฮ็ดเคเก็บได้เลยใช่ไหม นี่ครับเห็ดหนึ่งดอก แล้วประเด็นคือ มันปลูกต่อไม่ได้ใช่ไหมมันต้องมีเชื้อ เอาเห็ดที่เก็บไปปลูกไม่ได้ดิ ชิบหายนะฮะ quest ก็ไม่เสร็จ เอาแล้ว ถ้า quest เสร็จเราอาจจะรู้ว่าวิธีการไปเอา ไอตัวเพาะเชื้อเนี่ยหาจากไหนนะฮะ แต่ประเด็นคือตอนนี้ไอเชื้อเห็ดผมหายดิ ทำไง จะบอกนะผมต้องกลับไป reset เหมือนเดิม <laughs> อย่านุ้ยเฮ้ย หรือว่าจะลองกินดูป่ะ มันไม่น่าจะมีผลประโยชน์อะไรกับเรานะฮะ เอ้ยมันไปไหนวะแป๊บนึง ค้อนมาดิ มันไปไหนฮะ นี่อะเฮ้ย เอเคฉันวางปิวไปด้วยเลย โอ้โหกะเจ้าแค่หลังไอ้ตัวนั้น ชิบหายแล้วฮะ ทำไมโชคเรามันไม่ช่วยอะไรเลย ตรงกระถางก็คือสรุป ไอ้ของที่เราวางลงไปแล้วนะครับก็ไม่สามารถย้ายได้นอกจากเราจะทุบทิ้งแล้วก็ไปทำใหม่แต่ผมบอกเลยว่ากรุณาอย่าไปทุบทิ้งนะเพราะว่ามัน ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นมันหายากนะครับ เหล็กบ้างไม้บ้างอะไรบ้างนะครับสรุป quest ไม่เสร็จว่ะ <laughs> มันน่าจะเป็น bug หรืออะไรสักอย่างนะเพราะว่าตอนนี้ยังเป็น ตัวกำลังพัฒนาอยู่นะครับก็อะไรประมาณนั้นแหละเอาละงั้นเดี๋ยวใน part นี้ผมคงต้องขอลาเพียงเท่านี้กันเลยแล้วกันนะผมอาจจะต้องกลับไป reset ใหม่เพื่อว่าดูกันว่ามันเคลียร์ยังไงกันต่อนะโอเคสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมถึงท้ายคลิปกันด้วยนะครับก็ไว้เจอกัน part หน้าสวัสดีครับ